และนี่คือไฟตัวใหม่ล่าสุดจาก Ulanzi ครับกับ Ulanzi UA12 ครับซึ่งพี่เล้งบอกเลยนะว่าไฟตัวนี้มันเกินคำว่าพกพาได้แล้วครับเพราะมันคือไฟที่พับพาได้ ก่อนไปดูรีวิวอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เล้งด้วยนะครับ มาดูกันว่าเจ้าไฟตัวนี้เนี่ยมันเกินคำว่าพับพาได้มันคือแบบไหนยังไงไปดูกันเลยครับ เปิดออกมานะครับสิ่งแรกก็จะเจอนี่ฮะเมนูนะครับพี่เล้งก็ไม่เคยจะอ่านนะไม่รู้เพื่อนๆอ่านหรือเปล่านะครับใครอ่านไม่อ่านมาบอกพี่เล้งด้วยนะมีสาย Type C มาให้ครับ แล้วก็มีแม่เหล็กตัวนี้ครับซึ่งแม่เหล็กตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวสำคัญนะเดี๋ยวให้ดูว่าสำคัญยังไงนะ ทีนี้มาดูพระเอกของเราตอนนี้ครับคือนี่เจ้าไฟ Ulanzi UA12 นะครับดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ นี่คือหน้าตาของไฟ Ulanzi UA12 นะที่บอกเลยว่ามันพับได้นะครับนี่ครับ เนี่ย มันพับได้จริงเพื่อนดูดิ ซึ่งบอกเลยว่ามันจะเขียนด้านหลังว่า Ulanzi Design by Star X and Ulanzi นี่หน้าตานะก็เฮ้ยมันเป็นไฟที่แบบคือวัสดุตัวไฟอันดับแรกที่เห็นนะมันเป็นเหมือนกับให้เราคิดถึงพวกเวลาที่เราไปงานสงกรานต์อ่ะแล้วเราเอามือถือใส่ในซองพลาสติกอ่ะคล้ายๆแบบนั้นที่มันกันน้ำได้นะครับแต่ว่าวัสดุอ่ะมันจะดีกว่านี้นะตัวนี้มันจะยืดหยุ่นกว่าแล้วก็มันจะดูเหนียวกว่านะครับ เฮ้ย แปลกดีนะครับทีนี้เนี่ยนะครับด้านหลังตัวนี้นะครับจะเป็นตัว control ไฟนะครับก็มันจะมีทั้งหมดประมาณ5ปุ่มนะปุ่มเปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ปุ่มควบคุมเคลวินปรับเคลวินแสงได้นะครับเนี่ย มันปรับเคลวินแสงได้นะแล้วก็ขึ้นลงเนี่ยจะเป็นเรื่องของการปรับกำลังไฟครับเดี๋ยวมาดูกันนะเปิดเครื่องนะ จากนั้นกดลงไปค้าง3วิครับกดบวกด้านบนตัวนี้ ตัวนี้เร่งกำลังไฟได้นะครับเนี่ยแสงมาแล้วนี่ เฮ้ย สุดยอด เจ๋งว่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกดปุ่มเปิดปิดนะกดไปเรื่อยเนี่ยมันจะปรับทีละ 25% ครับดูนะ เนี่ย สว่างใช้ได้เลย คือตัวนี้กำลังไฟ UA12 มันมาจาก 12 วัตต์ครับตัวนี้ประมาณสัก60 เซนคือไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมีไฟที่สามารถกันน้ำได้เพราะว่าพลาสติกแบบนี้คือมันกันน้ำได้โดยตรงเอาไว้เพื่อนๆเนี่ยไปถ่ายในน้ำได้เลยครับทีนี้เพื่อนๆจะงงครับอ้าวแล้วแบบนี้มันใช้งานยังไงใช่ป่ะวิธีการคือให้เราเนี่ยเป่าลมเข้าไปครับเดี๋ยวพี่เล้งเป่าให้ดูนะ ซึ่งเราสามารถเนี่ยใช้ปากเป่าเข้าไปได้เลยครับเดี๋ยวทำให้ดูนะ วิธีการเป่าง่ายมากเพื่อนๆก็เป่าลมเข้าไปครับมันจะวิ่งไปเลยเนี่ยลองคิดภาพดูเอาไปใช้งานคอนเสิร์ตอะเนี่ย ไปเชียร์ศิลปินที่เราชื่นชอบนะครับเป็น FC นะ ตอนนี้แสงสีขาวแบบนี้คือ 6,500 เคลวินนะครับพี่จะปรับมาที่นะปรับลดเคลวินให้เหลือ 2,700 นะครับ ปึ๊บ ก็จะลดอุณหภูมิสีเห็นไหมครับมันจะเริ่มออกสีเหลืองๆนะนี่เห็นครับซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะมีเคลวินนะครับก็คือ 2,700 เคลวินจนถึง 6,500 เคลวินนะครับทีนี้เพื่อนๆอาจสงสัยใช่ไหมครับว่าแล้วมันจะติดกับวัตถุยังไงใช่ป่ะง่ายๆครับให้เราเอาแม่เหล็กที่เขาแถมมาตอนแรกเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ย แปะลงไปด้านหลังนี้ครับ ดูดแรงมากดูอีกทีนะ เนี่ยดูดิ ดึงกันหัวสั่นนะเพื่อนๆเนี่ยคือมันดูดแรงนะเพราะฉะนั้นคือบอกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะใช้แม่เหล็กตัวนี้นะครับเอาแม่เหล็กตัวนี้ไปยึดกับกล้องเรานะครับไปยึดกับตัวพวกเกลียว1:4นะครับยึดเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เอาไฟตัวนี้มาติดได้เลยเนี่ย ปึ๊กเห็นไหมครับมันดูดแน่นมากไม่ต้องกลัวหลุดนะ ตัวหน้าจอเองเนี่ยจะมีการบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไฟเนี่ยมันมีกำลังไฟเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ใช้กำลังไฟอยู่กี่โวลต์นะและที่สำคัญเนี่ยมันจะบอกนะครับว่าเราสามารถใช้กำลังไฟแบบนี้เหลืออีกกี่นาทีเฮ้ยมัน work นะ คือมันมีการคำนวณบอกเราด้วยนะครับว่าไฟเนี่ยใช้ได้อีกกี่ชั่วโมงอีกกี่นาทีนะครับถือว่าละเอียดนะแต่ในส่วนนี้พี่เล้งไม่แน่ใจว่ามันแม่นยำแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นคือเราก็อาจจะต้องมาคอยสังเกตอยู่นะเวลาเปิดกำลังไฟแรงๆคอยมาสังเกตตัวเลขด้านหลังอยู่นะว่ามันจะลดเหลือกี่นาทีนะครับแล้วในส่วนของการใช้งานนะครับเราสามารถที่จะเอาไฟตัวนี้เนี่ยไปเสียบกับขาตั้งได้นะทำให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะปุ่มเปิดปิดตัวนี้เพื่อนๆกด double click 2ครั้งเนี่ยมันจะสลับเป็นโหมดเอฟเฟกนะครับซึ่งตอนนี้คือโหมด M1 นะพี่ลองปรับไปนะ M2 ถ้าเป็น M2 จะเป็นการกระพริบแบบนี้ครับM3 นะ ไฟจะมีการกระพริบช้าลงแบบนี้นะนี่นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีเคลวินด้วยนะครับสมมติถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากใช้แสงสีขาวแบบนี้เพื่อนๆก็เปลี่ยนเคลวินก่อนแล้วค่อยเข้าโหมดเอฟเฟกก็ใช้งานได้จะเป็นแบบนี้แต่เปลี่ยนสีนะครับ กดค้างปุ๊บดูซิมีกี่โหมดนะโหมด M4 ก็จะกระพริบแบบนี้นะครับไปสอนจังหวะแล้วก็ค้างดับเหมือนมันจะ random การกระพริบนะครับโหมด M5 โหมด M5 จะเป็นเหมือนกับไฟกระพริบเหมือนฟ้าผ่า M6 ก็กระพริบไฟแฟลชจะกระพริบ2ครั้ง2จังหวะนะครับM7 แล้วก็ M8 จะเป็นแสงเหมือนแสงทีวีครับแล้วก็มา M9 นะครับจะเป็นเหมือนไฟกระพริบเบาๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น M10 คือสัญญาณ SOS ขอความช่วยเหลือแบบนี้นะครับ M11 เป็นไฟแฟลชปาปารัสซี่นะครับนี่ปาปารัสซี่นะ ยิ้มนะตึ๊ดนี่เห็นไหมไฟถ่ายรูปนะครับมันมีทั้งหมด 12 โหมดนะครับแล้วถ้าเกิดต้องการชาร์จแบตเนี่ยเราก็เปิดจุดด้านหลังตัวนี้ครับแล้วก็นะครับทำการเสียบ Type C ลงไปชาร์จแบตได้เลยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงครับคือด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความร้อนนะตัวนี้เป็นแผงไฟเนี่ย Danger นะครับเนี่ยมันเขียนว่า Danger เตือนเลยครับ High Temperature นะครับคือให้ระวังนะครับมันค่อนข้างจะอุณหภูมิสูงนะครับตรงนี้นะครับ นี่แหละเพราะฉะนั้นคือเพื่อนๆอาจต้องระวังตัวนี้นิดนึงนะครับ แล้วถ้าเกิดต้องการเก็บนะครับกดตรงลิ้นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เห็นไหมมันดันลมออกไวมากเนี่ย ทีนี้ก็รีดนะครับรีด จบแล้วนะครับแล้วก็ปิดสวิตช์นะครับปิดสวิตช์ แล้วก็พับเก็บได้เลยครับ เนี่ย พับเก็บเหลือแค่นี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่กระเป๋าเดินทางพกพาง่ายมากง่ายป่ะ เอ้ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยมันเจ๋งนะการที่ใช้ไฟแบบนี้นะมัน work นะครับใครที่ต้องการ ใช้ไฟที่พกพาง่ายแล้วก็กำลังไฟความแรง12 วัตต์นะครับซึ่งบอกเลยว่ามันค่อนข้างสว่างนะ12 วัตต์ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูไฟอีกรอบนึงนะครับ ผมว่ามันสว่างอยู่นะ ดูดิเพื่อน ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเบามากครับทีนี้มาดูกันว่าเจ้าไฟตัวนี้เนี่ยพี่เล้งเอาไปใช้งานอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ไฟตัวนี้มีชื่อเต็มๆว่า Ulanzi UA12 Air Tube Light นะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่ 60 เซนติเมตรแล้วก็ให้กำลังไฟ 12 วัตต์แล้วก็มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 2,500 มิลลิแอมป์นะครับอย่างที่พี่เล้งได้เกริ่นไปตอนแรกนะครับก็คือข้อดีของไฟตัวนี้เนี่ยคือมันเล็กและก็บางและก็เบาครับมันก็เลยเหมาะกับการใส่กระเป๋ากล้องได้ง่ายมากครับไม่ว่าจะไว้ซอกไหนก็ได้ครับถึงบอกว่าเป็นไฟที่เหมาะแก่การพับพาได้จริงๆนะพี่เล้งก็ลองเอาไปใช้เป็นไฟ fill ในตอนไลฟ์สดมาครับก็อย่างในคลิปเนี่ยคือนั่งหลังบ้านนะซึ่งหลังคาข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบโปร่งแสงนะครับก็จะมีแสงธรรมชาติเนี่ยลอดลงมานะครับเพราะฉะนั้นคือพี่เล้งก็ใช้ไฟตัวนี้ช่วย fill ลดใต้ตาเรานะครับและฟังก์ชันของตัวไฟตัวนี้เนี่ยเมนูค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายครับอย่างสัญลักษณ์รูปตัว K เนี่ยก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิสีหรือว่าเคลวินของแสงนะครับก็สามารถปรับตั้งแต่ 2,700 เคลวินที่เป็นแสงสีเหลืองนะครับไปจนถึง 6,500 เคลวินที่เป็นแสงสีขาวนั่นเองครับส่วนตัวบวกตัวลบเนี่ยก็จะเป็นการปรับกำลังแสงนั่นเองครับพี่เล้งก็ลองไปเซตถ่าย product ดูนะครับก็บอกเลยว่าเฮ้ยมันก็โอเคอยู่นะคือถ้ามองในแง่ของความสะดวกในการพกพาเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่าตัวนี้มันฉีกกฎไฟทุกตัวที่เคยทำมาที่เคยเห็นเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีสายคล้องด้านหลังเนี่ยเอาไว้ให้เราคล้องกับพวกอุปกรณ์อย่างพวกขาตั้งไฟต่างๆได้ด้วยนะครับก็ทำให้เราใช้ไฟได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ หรือจะเอาแม่เหล็กที่เขาแถมมาให้ที่มีรูเกลียว1:4ตรงนี้นะครับเอาไปหมุนติดกับพวกขาตั้งไฟต่างๆก็สามารถใช้งานได้เลยเช่นกันครับและแม่เหล็กก็บอกเลยว่าดูดแรงใช้ได้เลยนะคือไม่ต้องกลัวหล่นครับถือว่าสะดวกดีนะครับส่วนในการทำงานจริงถ้าเกิดว่าเราไม่มีอุปกรณ์ที่สามารถใช้กับเกลียว1:4ตัวนี้ได้เนี่ยเราก็สามารถแปะลงไปบนวัสดุที่เป็นเหล็กได้เลยครับแบบนี้นะครับพวกอุปกรณ์พวกขาตั้งไฟขาตั้งฉากอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งพอเป็นแม่เหล็กตัวเองเนี่ยมันสามารถแปะได้เยอะมากแบบนี้ครับก็ทำงานคล่องตัวขึ้นเยอะนะครับอย่างพี่เล้งก็ลองเอาไปแปะตู้เย็นแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาถ่ายขึ้นมาเนี่ยก็จะได้ซีนแบบว่าไฟส่องแบบไม่ดูหลอกเกินไปนั่นเองครับคือต้องบอกว่าการที่มันมีแม่เหล็กในตัวเองเนี่ยทำให้ทำงานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้มาดูในส่วนของความนุ่มของแสงนะครับนี่ความนุ่มของแสงนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่าย pack shot ถ่ายสินค้า หรือว่าถ่ายคนนะครับลองดูแสงนะครับว่ามันมีความนุ่มมากเลยนะมันต่างจากไฟทั่วไปนะครับที่ต้องใช้ตัวกระจายแสงที่มีขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าตัว UA12 Air Tube Light ตัวนี้เนี่ยลักษณะเป็นเหมือนลูกโป่งนะครับซึ่งไฟที่ออกมาเนี่ยมันจะมีความ soft นุ่มเหมือน softbox อยู่แล้วครับทำให้เราสามารถถ่ายวัตถุหรือว่าถ่ายคนที่ต้องการแสงนุ่มๆแบบนี้ได้สบายเลยครับ และจุดเด่นมากๆของตัวนี้คือการที่มันสามารถที่จะเอาไปลุยน้ำแบบนี้ได้นะครับพี่เล้งก็ลองเอาฝักบัวรดให้ดูแบบนี้เลยครับนี่เป็นไงครับไม่ว่าจะโดนน้ำหนักแค่ไหนนะครับมันก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมเนี่ยมันเจ๋งมากเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่ไปถ่ายงานแล้วเป็นงานประเภทที่แบบว่าต้องโดนน้ำไม่เยอะนะหรือว่าโดนสาดน้ำหรือแม้กระทั่งพวกงานสงกรานต์อย่างเงี้ยบอกเลยว่าไฟตัวนี้ตอบโจทย์มากจริงครับ ทีนี้มาพูดถึงข้อเสียของไฟตัวนี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับอย่างแรกคือต้องระมัดระวังในเรื่องของแหลมของคมนะครับเพราะมันเหมือนลูกโป่งนะถ้าเกิดว่าเจอของแหลมๆทิ่มไปเนี่ยรับรองว่าแตกแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคือต้องระวังครับกับอีกเรื่องคือความร้อนนะครับอันนี้บอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยจากที่ไม่ได้สัมผัสมานะครับเวลาเปิดกำลังไฟสูงเนี่ยมันจะมีความร้อนพอสมควรเลยครับซึ่งด้านหลังก็จะมีเขียนบอกอยู่แล้วนะครับว่ามันค่อนข้างร้อนนะอุณหภูมิสูงให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนเรื่องการชาร์จไฟเนี่ยก็สามารถใช้พวกสาย Type C นะครับที่เราชาร์จมือถือเนี่ยสามารถเสียบชาร์จได้เลยครับ และในส่วนของการใช้งานจริงนะครับพี่เล้งก็เอาไปลองใช้ในงานถ่ายวิดีโองานสัมมนางานหนึ่งมาครับพี่เล้งก็เป่าลมเข้าไปแล้วก็ปรับกำลังไฟแล้วก็ใช้ได้เลยครับด้วยความที่มันมีขนาดที่เบานะครับมันทำให้เราสามารถที่จะทำงานคนเดียวได้ครับซึ่งถ้าเพื่อนๆมีหัวแปลงที่ใช้กับ hot shoe ของกล้องได้เนี่ยก็สามารถขันตัวแม่เหล็กเข้าไปแล้วก็เอาไฟมายึดติดได้ง่ายเลยครับวันนี้ไปถ่ายงานมาเนี่ยน้องๆช่างภาพหรือว่าทีมวิดีโอด้วยกันเนี่ยก็ยังแปลกใจฮือฮาเลยครับว่ามีไฟเป่าลมแบบนี้ด้วยเหรอไม่เคยเจอมาก่อนจริงๆอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆครับก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากแล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการอะไรที่เบาๆพกพาง่ายแบบนี้จริงๆครับ ดูรีวิวไปแล้วเพื่อนๆรู้สึกไงบ้างกับไฟตัวนี้ก็สามารถที่จะมาพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างบอกพี่เล้งได้นะครับส่วนใครที่สนใจไฟตัวนี้เนี่ยพี่เล้งก็มีการแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้เช่นกันนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับส่วนใครที่สั่งซื้อผ่านทางเว็บ ulanzithailand.com เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะรับส่วนลดอีก 10% นะครับเพียงแค่พิมพ์คำว่าเล้งโฟโต้ลงไปใส่โค้ดก่อนชำระเงินนะครับก็จะได้ส่วนลด 10% ทันทีเลยใครดูถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เล้งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ